จากกรณีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเกิดฝนตกมาอย่างหนักทำให้ถนนหลายสายในเมืองพัทยาเกิดน้ำท่วมนะครับเช่นเส้นทางสายเลียบทางรถไฟจากเขาน้อยมุ่งหน้าไปเขาตะโลเกิดน้ำท่วมนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปผ่านมาได้ทำให้รถเล็กหลายคันนะครับได้รับความเสียหายนอกจากนี้ถนนสุขุมวิทหน้าทางหลวงพัทยาถนนสาย 3 เส้นทางนาเกลือนะครับก็เกิดน้ำท่วมแต่หลังจากที่ฝนตกลงมา สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ฝนหยุดตกแล้วประมาณ 10 นาทีนะครับน้ำก็ระบายลงทะเลรถเล็กก็สามารถสัญจรผ่านไปผ่านมาได้ตามปกติ นางละเอียดพึ่งวงญาติอายุ 73 ปีก็บอกว่าฝนตกมา 2 คืนน้ำท่วมบ้านทั้ง 2 คืนเลยเดือดร้อนมากน้ำเข้ามาในบ้านทำให้สิ่งของหลายอย่างในบ้านเนี่ยพังเสียหาย ฝนตกทีไรเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวขนย้ายสิ่งของสำคัญตลอดเวลารู้สึกหวาดผวามากนะครับอยู่ไม่เป็นสุขเลยเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าน้ำจะเข้าไปในบ้านจะทำให้ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนี้รับความเสียหายต้องมีการตื่นขึ้นมาเพื่อขนของหนีน้ำท่วมทุกครั้งเลยนะครับ ซึ่งบางครั้งไม่อยู่บ้านเนี่ยก็ขนของไม่ทันนะครับทีวีตู้เย็นนะครับก็ถูกน้ำ เข้ามาในบ้านนะครับจนได้รับความเสียหายก็มีนะครับนี่คือสภาพบ้านของคุณพี่นะครับคือน้ำท่วมเข้ามาในบ้านเลยก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามาช่วยแก้ไขเรื่องปัญหาน้ำท่วมแบบจริงจังสักทีนะครับเพราะตอนนี้ฝนตกได้รับความเดือดร้อนมากบางครั้งเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะกลัวของในบ้านจะรับความเสียหายบางครั้งก็รู้สึกท้อนะร้องไห้ออกมาเลยอยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบริเวณดังกล่าวได้เป็นอย่างมากครับ
ก็อยากให้ช่วยอะไรเงี้ยระบายไปทางอื่นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยมันเมื่อคืนก็ท่วมค่ะเนี่ยไหลยันสว่างเลย2 คืนติดๆเลยอ่ะ ไม่รู้พอฝนตั้งคาพอไหลมาทีฝนตกนิดเดียวเขาก็จะปล่อยมาทางเนี้ยมันต่ำกับเขาอ่ะ ก็จะมาทางเนี้ยป่าก็เดือดร้อนตลอดแหละ เมื่อคืนเราฟ้าก็แรงโอ้ยน้ำก็ดันมาโอ้ไม่ดูแล้วบางครั้งก็เข้าใต้รถเนี่ยเข้าบ้านเลยอะไรเงี้ย ตลอดแต่ก่อนตู้ชัวพังโอ้ยอะไรเงี้ยลำบากมากจ้ะ ก็จนใครเข้ามาบอกไม่อยากคุยด้วยแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่มีใครช่วยแก้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ท้อใจก็ไม่รู้จะทำไงบอกอายุเยอะแล้วเดี๋ยวก็ไปรุ่นลูกหลานแล้วจะลำบาก ตรงนั้นมันก็เป็นที่ป่าน่ะ เขามาเขาก็คิดว่าที่หลวงว่าไม่ใช่ก็มันพังไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วป้ามีการปรับตัวยังไงบ้างอยู่น้ำท่วมอย่างเงี้ยครับ
จะปรับตัวยังไงร้องเรียกกันเนี่ยพลานมาแรงๆก็เรียกก็ไม่ได้ยินหรอกบ้านหลานเนี่ย
อืม
รถเครื่องมาก็ลอยไปนู่นไม่รู้กี่คัน ถ้าจะมามืดๆอะช่วยได้มั่งไม่ได้มั่ง
แล้วยกของทันไหมครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วมันเปียกตู้ชัวไปเผาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่เลยในบ้านอะตัวผุชั้นล่างยังอยู่เลย มันลำบากมากแต่เนี้ยพอมากั้นนี่มันก็หนักเป็นเบาเนี่ยแต่ว่าถ้าข้างหลังเขากั้นนะป้าก็อยู่ไม่ได้แล้วตรงเนี้ย นี่ข้างหลังก็ยังไม่ล้อมรั้วน่ะมันก็ยังระบายไปได้อะไรเงี้ย
คือถ้าฝนตกมาทีไรนี่ก็
เดือดร้อน
ขนของไม่ทัน
ทุกทีแหละค่ะไม่ทุกทีแหละนั่งใช้ปั๊มมาดูดออกนี่ปั๊มเปิมก็เสียมาแล้ว ตั้งเครื่องปั๊มแรงทีฟ้าแรงๆก็ปั๊มไม่ได้ไฟดับเงี้ยฝนตกไฟก็ชอบดับอะไรเงี้ยค่ะ มันลำบากมากเลยแหละ
ไม่อยากวอนให้หน่วยรัฐเข้ามา
จ้าอยากให้แก้ไขเอาน้ำไปที่อื่นบ้างจะบอกว่าอ่างชักนอกนะน้ำแห้งน่าจะดึงน้ำไปทางนู้นฉันยังว่างั้นเลย อะไรอย่างเงี้ยยังบอก ก่อนนั้นทางเมืองเขาว่าจะเอาเครื่องมาตั้งเขาโอ้จะมาตั้งอะไรตรงนี้มันจะดูดไปไหนอะไรอย่างนี้ฉันยังว่ามันดูดไม่ได้หรอกอะไร
คืออยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
จ้าก็อยากให้ช่วยค่ะให้หนักเป็นเบาก็ยังดี อะไรอย่างเงี้ยพอมาแล้วเนี่ยไปทำงานไปก็ไม่ได้หรอก เพราะทางเนี้ยมันออกไม่ได้บ้านก็ไม่กี่หลังเนี่ยมันออกไม่ได้ กลับมาจะทำงานก็ต้องรอให้น้ำแห้งแล้วลุยกันไปไม่ได้ เพราะมันก็มีไม่กี่หลังแล้วก็ลูกหลานทั้งนั้นเลยค่ะในเนี้ย ก็ลำบากมากนะอันนี้คนอื่นเขามาเขาก็ไม่มีใครช่วยอะไรบ้านก็น้อยหลังอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะทำไง
ก็ต้องปรับตัวไปก่อนเนาะว่าไงครับ
จ้า โอ้ก็ปรับตัวอย่างเงี้ยเห็นฝนตั้งคราวที่ป้าร้องไห้นาอยู่คนเดียวอะ
อืม
น้ำตาไหลแล้ว
ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลยแหละ
ท้อหรือว่าไงครับว่า
ท้อจ้ะ
อืม มันท่วมตลอดใช่ไหมครับ
ตลอด ที่มีฝนนิดเดียวน้ำทางอื่นมาเขาก็จะปล่อยมาละ ตกที่นี่ว่าตกนิดเดียวแต่น้ำมาแล้วน้ำเหม็นจะมาก่อนอะไรเงี้ย
อืมมีกลิ่นเหม็นด้วยเหรอครับ
โอ้ยเหม็นมากเลยจ้ะ เหม็นแบบน้ำใต้ท่อมันจะมาอะไรอย่างเงี้ย
หรือฝนตกก็นอนไม่ได้เลยหรือว่าป่ะ
นอนไม่ได้เป็นห่วงน้ำจะเข้าบ้านอะไรเงี้ยกังวลเนี่ยสองคนพี่น้องบ้านหลังเนี้ยเดินอยู่เนี่ย กังวล ลูกหลานอยู่ข้างในจะมาช่วยก็ช่วยไม่ได้ ก็เดินมาไม่ได้ นู่นนะลูกบันไดขั้นบนนู่นนะบ้านหลานเนี่ยนะ
อืม
ข้ามช่วยก็ไม่ได้หรอก
มาฝนตกที่ไรนี่ก็เป็นห่วงของนอนไม่ได้
เอา เป็นห่วงนอนไม่ได้
เดือดร้อนเยอะไหมครับ
มันก็ไม่มีสมบัติอะไรแล้วตอนนี้มันคนแก่เนาะ อะไรนิดหน่อยมันก็เครียด
อืม
ลำบากมากจ้ะ
เดือดร้อนเนาะครับเนาะ
เดือดร้อนมากจ้ะ
อยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามา
อยากให้ช่วยสักหน่อยแค่น้ำหนักเป็นเบาก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย นี่มันนั่นมากเลย